สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เรามาตามติดดัชนีหุ้นไทยกันนะคะ หลังจากในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมา SET Index ไทยในวันจันทร์นี้นะคะ เปิดทำการซื้อขายอยู่ในแดนบวกค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ สวิงตัวลงไปอยู่ในแดนลบค่ะ ตอนนี้กำลังจะปิดทำการซื้อขายนะคะ ดัชนีนั้นย่อลงมาติดลบ 4.69 จุดนะคะ คุณผู้ชมคะ อยู่ที่ 1,611.20 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายล่าสุดนะคะ 41,512 ล้านบาทนะคะ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ จะเป็นหุ้นคละเคล้ากันไปนะคะ เราเห็นอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์วันนี้ราคาใกล้จะขึ้นมาทดสอบที่ตัวเลข 2 หลักที่เกือบ 10 บาทนะคะ อยู่ที่ 9 บาท 40 สตางค์ค่ะ ส่วนปูนใหญ่ก็ทะลุขึ้นมานะคะ ยืนอยู่เหนือ 500 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันนะคะ กับนักวิเคราะห์ในช่วงนี้ค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ พูดคุยกันค่ะกับคุณกิตพล ไพไพศาลกิจค่ะ คุณกิตพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูดัชนีหุ้นไทยนะคะ ในช่วงภาคเช้ายังเขียวอยู่เลยนะคะทำไมในช่วงท้ายๆตลาดนั้นโดนตบย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบคะ
ครับก็ต้องบอกว่าตัวตลาดเองก็ขาดปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามานะครับในตัวของทางด้าน
ค่ะ
GDP ที่ออกมาก็ต้องถือว่ายังค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับในช่วงเช้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตลาดก็เลยยังไปไหนได้ไม่ไกลครับก็ยังติดแนวต้าน 1,620 จุดอยู่ครับ ครับ
ค่ะ แนวต้านอยู่ที่
เพราะฉะนั้น
1,620 จุด
1,620 จุดครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยในสัญญาณทางของตลาดระยะสั้นก็ต้องบอกว่าจะเป็นลบกับการเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสถานเปาก็คืออาจจะมีโอกาสแกว่งกลับมาแถว
1,600
1,600 บวกลบใหม่นะครับแล้วก็ภาพจะเป็นบวกก็คือต้องกลับไปยืนเหนือ 1,620 ให้ได้เพราะตรงนี้ก็ต้องบอกนักลงทุนว่า ความผันผวนตรงนี้อาจจะปรับเพิ่มขึ้นระยะสั้นฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเก็งกำไรครับ
ค่ะ คือแนวรับจะอยู่ที่ระดับ 1,600 บวกลบ แนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,620 จุดนะคะ อันนี้เป็นภาพของในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นภาพของวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะสำหรับ 1 สัปดาห์ละคะ มีกรอบด้านบนที่จะต้องมีโอกาสขยับขึ้นไปสูงกว่า 1620 ไหมคะ
ในกรอบด้านบนนะครับเรามองว่าความผันผวนในช่วง2สัปดาห์นี้นะครับจะมีผลมาจากเรื่องของประเด็น หนี้กรีซแล้วก็เรื่องของตัว ความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนโลกนะครับซึ่งถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยในระยะสั้นก็ต้องบอกว่ามันมีปัจจัยให้ต้องกังวลที่หนึ่งว่าในตัวของทางด้านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาที่ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับคือบอนด์ยิวที่ปรับขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เราทำให้กังวลว่าตลาดระยะสั้นอาจจะมีโอกาสแกว่งนะครับบางคนอาจจะงงว่าตลาดบอนด์มัน
ค่ะ
bond yield มันขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรยังไงกับตลาดหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าบนภาพของทางด้านการลงทุนถ้าเราไม่ได้มองแค่ตลาดหุ้นแต่เราเป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
เราจะมองหุ้นกับพันธบัตรเทียบกัน
ค่ะ
ทีนี้ในจังหวะที่ผลตอบแทนของพันธบัตรนั้นปรับเพิ่มขึ้นในขณะที่หุ้นอาจจะเริ่มไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่มาผลักดันให้ผลประกอบการดีไปกว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวในความน่าสนใจของหุ้นโดยเปรียบเทียบกับพันธบัตรลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องบอกนักลงทุนว่าต้องระมัดระวังนิดนึงว่าตลาดในช่วงนี้อาจจะเจอการแกว่งลงมาแถวประมาณ 1,600 หรืออาจจะ 1,590 ก็ได้ครับ
ค่ะอย่างนี้กลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงนี้ควรจะต้องกำหนดยังไงดีคะ
อันที่หนึ่งเลยก็คือต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดทดสอบ 1,620 อีกครั้งแล้วก็ยังคงไม่ผ่านนะครับอันที่สถานเบาก็คือการแกว่งนั้นตรงนี้อันที่หนึ่งถ้าลงทุนเรา
ค่ะ
selective buy เป็นรายตัวนะครับอันที่สองก็คือต้องมีการใช้ stop loss มาช่วยในการจำกัดความเสี่ยงเพราะว่าถ้าตลาดนะครับถ้ามาดูแล้วในเชิงของภาพที่เป็นบวกเนี่ยถ้าหลุด 1,590 จะก็นั่งกลายเป็นภาพที่เป็นลบที่ทำให้มีโอกาสเหวี่ยงลงมาแรงๆได้รอบหนึ่งนะครับอาจจะเป็น 1,500 กลางๆก็ได้เพราะฉะนั้นในเชิงของการวางกลยุทธ์และการลงทุนตัวนี้ให้เซ็ต 1,590 เป็นจุดตัดสินใจครับถ้าเกิดสมมติตลาดเหวี่ยงจะลงมาต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งเลยตัวของด้านนักทุนอาจจะต้องถอยการตั้งรับมาแถวประมาณ 1,500 กลางๆนะครับเนี่ยที่คนที่ เป็น คนที่เก็งกำไรเนี่ยก็มารอจังหวะซื้ออีกทีคนที่เป็นนักลงทุนก็ จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าอาจจะมีโอกาสได้ซื้อถูกกว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนในการที่จะโหลดหรือเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในช่วงนี้ครับ
ค่ะก็ควรที่จะถือเงินสดให้มากหน่อย
ต้องเล่นแบบเรียกว่าต้องเล่นแบบที่เรียกว่าระวังเผื่อการถอยครับ
ค่ะก็การแต่การถอยนี่ก็ไม่น่าจะมีdownside risk ที่ลึกมากนักนะคะ
เรามองว่าในตัวของเดือนมีนาคมเลยเรามองตลาดเป็นบวกนะครับเรามองว่าตัวของด้านปัจจัยเสี่ยงระยะสั้นตัวนี้มาจากการความเคลื่อนไหวที่ผันผวนในตลาดพันธบัตรเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในขณะที่ตัวของด้านธุรกรรม carry trade หรือว่าตัวของด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งของตัว ของไทยเองซึ่งอาจจะมาจากกนง.ในการประชุมต้นเดือนหน้าก็ดีนะครับหรือว่าฝั่งของทางต่างประเทศเนี่ยยังเป็นปัจจัยที่หนุนเงินทุนไหลเข้าเพียงแต่ว่าตลาดปีนี้จะเป็นอย่างนี้ฮะอยู่ดีๆบางทีเราจะเจอความผันผวนระดับที่สูงเพราะฉะนั้นพอมีสัญญาณที่เป็นลบปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อในระดับของการที่จะตั้งหลักถอยลงมาตั้งหลักระดับหนึ่งครับ
ค่ะจังหวะของการถอยลงมาแบบนี้เราจะเลือกหุ้นยังไงดีคะ
ในตัวของทางด้านหุ้นนะครับก็อันที่หนึ่งเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงหุ้นที่แพงนะครับหรือปรับขึ้นมาเยอะเพราะว่าเก็งกำไรได้แต่ว่าปัญหาคือหลายๆตัวเนี่ยพอจังหวะที่หุ้นที่ขึ้นมาแพงแล้วมัน
ค่ะ
turn เนี่ยบางทีมัน turn แรงมากจนกระทั่ง หลายท่านไม่สามารถที่จะติดตามความผันผวนระหว่างวันได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อันที่หนึ่งอาจจะต้องเลือกหุ้นที่ยังขึ้นไม่ค่อยเยอะอันที่สองก็คือไม่แพงเกินไปในเชิงของตัว valuation นะครับเช่นหุ้น
ค่ะ
ตัวแล้วก็อันที่สามก็เป็น target ของตัวของการเข้าซื้อหุ้นต่างชาติซึ่งถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยในกลุ่ม property ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับว่า
ค่ะ
ตัวของทางด้าน Land and House AP เนี่ยเป็นหุ้นที่เราเห็นต่างชาติสะสมตลอด1เดือนที่ผ่านมานะครับอีกอันหนึ่งซึ่งมันจะเข้าธีมการลงทุนก็คือตัวของทางด้านหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมซึ่งยังปรับขึ้นค่อนข้างน้อยแล้วก็สัญญาณบวกก็คือเราเห็นว่าเศรษฐกิจที่ฟื้นโดยเฉพาะในตัวเลขที่ออกมาที่อาจจะต้องถือได้ว่าดีกว่าคาดนิดหน่อยเนี่ยมันมาจากภาคของทางด้านการลงทุนเพราะฉะนั้นเรามองว่ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมก็มีโอกาสจะได้ประโยชน์ครับนอกนั้นแล้วในเชิงการเก็งกำไรก็ไปไม่มี
ค่ะ
sector เด่นครับแต่ว่าเป็นกลุ่มต้องเรียกว่าเป็นหุ้นที่ยังไม่ค่อยขึ้นเนี่ยก็จะเห็นการผลักดันขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงครับ
ค่ะหุ้นเด่นที่จะแนะนำกันในวันนี้เป็นตัวไหนคะ
เราเลือกไทคอนครับเรามองว่าตัวของไทคอนที่หนึ่งเลยเราเห็นสัญญาณซื้อของต่างชาติในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับอันที่สองราคายังไม่ได้ไปไหนไกลมากนักอันที่สามก็คือในเชิงผล
ค่ะ
fundamental แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจว่าปัจจุบัน PE อยู่ที่ประมาณสัก10เท่านะครับคาดการณ์ผลตอบแทนปันผลประมาณ
ค่ะ
6% แล้วก็จริงๆแล้วหลายคนไปมองว่านอกจากภาพของการลงทุนฟื้นตัวแล้วเนี่ยในประเด็นแวดล้อมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการที่ทวายน่าจะใกล้มีข้อสรุปเนี่ยจริงๆแล้วทางโรจนะที่ได้เราเก็งกำไรกันขึ้นมาในเรื่องของทวายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดมีการลงทุนในทวายจริงๆเนี่ยไทคอนก็เป็น partner ที่ก็จะเกาะไปด้วยกันเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตลาดพูดถึงโรจนะแต่ว่าลืมคิดถึงตัวของทางไทคอนไปนะครับก็มองว่าไทคอนเป็นตัวที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ราคาที่เหมาะสมของปี 2558 อยู่ที่เท่าไหร่นะคะราคาปิดวันนี้อยู่ที่ 18.30 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะจังหวะของการซื้อควรที่จะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์เข้ารับยังไงบ้างคะ
เรามองว่าตัวของทางด้านการเรามองว่าจังหวะราคาในปัจจุบันเป็นโอกาสในการเข้าซื้อครับเราคิดว่าตลาดจะเห็นตัวของไทคอนเนี่ยแกว่งอยู่ในโซนประมาณแถว18บาทกลางๆถึงประมาณ18บาทต้นๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกรอบแนวรับแนวต้านระยะสั้นซึ่งเราให้น้ำหนักในการที่จะทะลุผ่านกรอบนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นในเชิงของการลงทุนก็คือหาจังหวะซื้อในกรอบประมาณแถว18บาทต้นๆตรงนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
ในภาพของทางด้านกลยุทธ์เนี่ย แนวต้านถัดไปเขาจะอยู่ที่ประมาณแถว19.50 บาทนะครับแล้วก็ตัวด้านในภาพของปัจจัยพื้นฐานราคาเหมาะสมของไทคอนอยู่ที่ประมาณ22บาทครับ
ค่ะราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ 22 บาทนะคะขออนุญาตมาดูตัวของ Top 5 นิดนึงนะคะคุณกิตพลเคยแนะนำตัวปูนใหญ่นะคะมารีวิวดูให้นิดนึงนะคะราคาก็ขยับขึ้นมายืนเหนือ500แล้วนะคะกำหนดกลยุทธ์ต่อให้นิดนึงค่ะ
ครับก็คุย กับหลายท่านว่าในตัวของปูนใหญ่เนี่ยจาก400กลางๆยังไงอย่างน้อยก็น่าจะได้เห็น500นะครับซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบรกขึ้นมาให้แล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีปัจจัยเชิงบวกจากโมเมนตัมในการปรับประมาณการซึ่งด้วยภาพของทางด้าน ปิโตรเคมีนะครับเราคิดว่าสเปรดปิโตรเคมีของเขาน่าจะค่อนข้างดีจากราคาพลังงานซึ่งอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นถ้ามาดูในภาพของตัววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าระยะสั้นจะวางกลยุทธ์ยากสักหนึ่งเพราะว่าตัวของด้านถ้าเราไปดูราคาเหมาะสมของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยังให้อยู่ประมาณแถว510 515นะครับถึงประมาณ
ค่ะ
520 กลางๆเนี่ยผมยังไม่เห็นใครให้ขึ้นไป ถึง500 กลางๆหรือว่า600เท่าไหร่เพราะฉะนั้นในระยะสั้นต้องบอกว่าต้องถือว่าตึงในเชิงของทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ถ้าเรามาดูก็คืออันที่หนึ่งเลยเราเห็นต่างชาติทยอยสะสมอันที่สองก็คือในภาพของทางด้านกลยุทธ์เนี่ยการยืนผ่าน500ขึ้นมามันทำให้มีโมเมนตัมเชิงบวกในการแกว่งตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับคนที่มีในระดับของทุนที่ต่ำใช้500เป็นจุดตัดสินใจนะครับว่าราคาหุ้นที่เหวี่ยงไม่ได้หลุด500บาทเนี่ยให้น้ำหนักในทางที่มีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็แนะนำสำหรับกลุ่มพลังงานให้นิดนึงค่ะ
ตัวของด้านกลุ่มพลังงานนะครับก็อาจจะมีหลายคนถามว่าถ้าพลังงานฟื้นซื้อหุ้นอะไรดีนะครับปกติในอดีตเราจะเลือกปตท.สผ.กันแต่ว่าวันนี้เราแนะนำให้นักลงทุนเลือก
ค่ะ
GC ครับ
ค่ะ
ตัวของด้านทำไมถึงเลือก GC เพราะว่าสผ.นี่มันมีความเสี่ยงในเรื่องของการตั้งสำรองแหล่งพลังงานที่ไปซื้อในราคาแพงในอดีตนะครับขณะที่ตัว GC เนี่ยความเสี่ยงดังกล่าวไม่มีแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์จากสเปรดผลิตภัณฑ์ที่กว้างขึ้นเวลาน้ำมันมันฟื้นตัวนะครับในเรื่องของเม็ดพลาสติกเพราะฉะนั้นถ้าเชื่อในเชิงของน้ำมันขึ้นนะครับก็ให้เลือกตัวของด้าน PTGC จะเป็นตัวแทนของการเล่นน้ำมันขึ้นในรอบนี้ครับ
ค่ะส่วนแนวรับย้ำกันอีกนิดนะคะ 1,600 บวกลบส่วนแนวต้าน 1,620 จุดในวันพรุ่งนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะมองว่าดัชนีหุ้นไทยในช่วงนี้กรอบยังคงไซด์เวย์นะคะโดยมีแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,600 จุดค่ะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,620 จุดนะคะหุ้นเด่นแนะนำเป็นตัวของเทคอนนะคะราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ 22 บาทส่วนใครที่ตามตัวปูนใหญ่กับคุณกิตพลมานะคะจากประมาณ 400 กว่าบาทตอนนี้ขึ้นมา 500 กว่าแล้วก็ยังสามารถที่จะ let profit run แล้วก็กำหนดจุด stop ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังกลยุทธ์การลงทุนจากนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ